ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากพวกเราชาวคณะกล้วยไม้ใกล้มวย
นี่
มาอีกแล้ว ทิ้งระยะห่างพอไหมเนี่ย
วันนี้ทิ้งระยะห่าง เพราะว่าขอแสดงความไว้อาลัยให้กับโควิด
พอไหม
ซึ่งจะต้องจากประเทศไทยไปแล้ว
ตั้งใจอยากมันไปจริง
ดีใจด้วย นะฮะ
ขอมันไปเถอะอย่ามาอยู่เลย
อย่าอยู่ฮะอยู่นาน
ถ้ามันไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องถอดหน้ากากออกจากกันได้ ไม่งั้นเราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ตลอดเวลา
แต่ก่อนนี้บอกคนใส่หน้ากากเขาหากันนี่คบไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใส่จะคบไม่ได้เลย
ใช่ คบไม่ได้ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน
ใช่
ใช่
แต่ว่าจำเป็นต้องทำเพราะว่าเราต้องช่วยประเทศชาติเราต้องช่วยรัฐบาลวันนี้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ2เองนะ เป็นอะไรที่รักษาได้หายหมอไทยเข้มแข็งทุกคนชื่นชอบชื่นชม
เราก็ปรบมือให้ในแพทย์พยาบาลบุคลากร
เหลือน้อยลง
เอาตบมือให้หน่อย ขอบคุณ
ปรบมือให้กับ
คุณหมอพยาบาล
ทุกหน่วยงาน
ครับ
ใช่
พยาบาลคุณหมอ
คุณหมอทั้งหมด
ที่คอยช่วยปกป้องถือว่าเป็นนักรบแนวหน้าเลยนะ
แล้วก็อาสา
ใช่ครับ
ไม่
ใช่
ผม
ได้กลับบ้านกลับ ไปหาครอบครัวเลยเพราะว่าอยู่กับคนป่วยก็ต้องกักตัวอยู่กับคนป่วย
ครับ
ใช่
หลานชายผม
พี่
กักตัวมา5 ปีแล้วเนี่ย
อ๋อกักอยู่ที่บ้านนะ
โดนจับติดคุกอยู่5 ปีแล้ว
คุกกันอยู่ลำบากจริงนะแต่ว่าเราก็ทำใจให้สบายคลายเครียดผมไม่ทั้งทำอะไรมาก
ใช่ใช่ก็ ทำอะไร
อยู่บ้านก็อย่าไปเครียด
เดือนกว่าผมก็นั่งดูคลิป แต่ไม่ได้คลิปโปรพี่นะผมไม่ดูตอนนี้คลิปก็ดังมากเลย
คลิป
มันมีแบบคลายเครียด
โบเจนนุ่นไง
เขาดังเพลงอะไร
เขาดังนี่
ไอ้นี่ไงเจนุ่นโบไอ้วงไอ้เนี่ยไอ้ซุปเปอร์
เจนนุ่นโบไง อะไรเนี่ยลองมาด้วยเลย
อะไรซุปเปอร์วาเลนไทน์
ไหนลองดิ
เป็ดจ้ะเป็ดจ้ะหนูชื่อเป็ดมากะเดินก็มากะโยก
จะเดิ อจ้ะหนูชื่อเดอมากับเป๊จะมากับยง
เดี๋ยว
โยงค่ะ โยง
นั่ง5 คนเนี่ยมากัน3 คนกันนั้นน่ะเหรอ
ใช่
แล้วตีกับพวงไปไหนอ่ะ
โอ้
พวงตีอ่ะ
เอาให้มาด้วยให้มาด้วย
มันต้องให้ครบ
ไม่ใช่มากับเด๋อมากับโย่ง
อ้าวโยกพาเอาไปด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเรามาด้วยกันได้
มากันให้หมด
โยงค่ะหนูชื่อโยงมากับเป็ดแล้วก็มากับเดอตีก็มา
จ้า
อ๋อ
แล้วก็พวงก็มาด้วยเล็กกะไอ้คิงมา
ไปแล้ว ไปพี่ไปคนเดียวแล้วพวกผมไม่ไปด้วยแล้ว
รถเต็มรถเต็ม
มาเยอะแล้ว
ลิเก ต้องมาไลฟ์สด
ลิเกไลฟ์สด
เพื่ออรรถรสของศิลปะ
ว่าเจ้าโควิดมันเป็นผู้ชนะ
ลิเกเทพบุตรสุดหล่อ เขามาล่อไลฟ์สด
เชิญนายกทั้งหมด ซื้อมาไล่สดโอนเข้าไป
เมื่อซื้อมาลายออนไลน์ เพื่อแจกจ่าย ให้เรากิน
ทั้งบ้านทั้งเมือง มีแจกของกินไม่มีบทสิ้นเรื่องน้ำใจ
จะอยู่อีกที ก็ไม่เห็นงามจะอยู่ที่บ้านไปทำไม
ลิเก
ไปตายซะ
เล่นลิเกกันได้หมดเลย
มาการ หนูชื่อ น้ำอ้อย
เสียงหวานด้วย
เปลี่ยนเป็นสาวน้อยก็สายบัว
ใช่แล้ว
ใครๆเขารู้ กันทั่ว หนูเคยมีผัวหลายหน
มาแล้ว
หนูเคยมีผัวเป็นร้าย เคยเป็นเมียน้อยจาตุพล
อยู่ก็มา
แล้วนี่ ที่แท้ก็ใคร
ภูนิช
สายบัวนี่เอง
เมื่อคืนฉันฝันให้แสนจะกลุ่ม ฝันว่าเป็นหนุ่มสลัวสลัว พอตกใจตื่นขึ้นมา นอนกอดลูกหมาสองตัว
เกิดพายุใหญ่เร็วดังสายฟ้าผ่า คนก็ เรียกว่าตะไคร้ ถ้าเกิดน้ำท่วมมาจนอ่วมอรไทยก็เรียกอุทกภัยนองเจิง เวลาไฟไหม้เรียกอัคคีภัยกันหมดทำไมจึงไม่เรียกรถดับเพลิง
เอออันนี้เข้าท่า
เออลองได้หมดรับได้หมด
ใช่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 
ได้หมดแล้ว
เออได้หมด พูดถึงลิเกเนี่ยพวกเรา
ใช่
แบบ
มาสายลิเก
มันลมเอ๋ยลมมันเย็น
อ่า
ฉันไปนั่งเล่นโคนต้นมะม่วง
เออ
ลมก็พัด ใบมันก็ร่วง
อ้าว
ร่วงเสียจนโหลงเหลง ใบมันร่วงเพราะลมมันแรง เหลือสองใบแกว่งตรงเตง
อ๋อก้านมันเหนียวก้านมันเหนียว
พาแล้ว
เหลือสองใบ
โอ้โหเล่นลิเกกันเป็น
แต่ เราเล่นลิเกกันได้หมด
นี่ร้องลิเกกันได้หมดเลยอะ
ได้ดิได้ดิ
พี่เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้บอกว่ามีลิเกไลฟ์สดใช่ไหมเราก็เล่นกันดิเราเล่นลิเกกันเลยเนี่ยเราเล่นเนี่ยเลยเล่นช่อง
เฮ้ยได้
workpoint นี่เลยโชว์ไปเลยเอางี้
กับพี่พวง
เอางี้เลยไปเอานี้แบ่งไปเลยแบ่งไปคนละคณะ
อ่ะ
พี่เป็ดเล่นกับพี่โย่งใช่ไหม
ได้
อ่ะ
พี่เด๋อเล่นกับพี่พวง
อ่ะ
อันนี้เล่นเอางี้เดี๋ยวพี่เด๋อ
คณะเดียวกันเลย
เอางี้พี่เป็ดเล่นก่อน
จะเล่นก่อนได้ไงวะ
ก็พี่จะเล่นก่อนที่
มึงจะกูเล่นก่อนได้ยังไง
ใช่เขาเชิญ
กูต้องเล่นทีหลัง
เออ กูรอไม่ได้คณะนี้รอไม่ได้คณะนี้งานเยอะ
งานเยอะจะไปรอได้ไงบ้าบอคอแตก
ต้องเล่นทีหลัง
เขาเชิญยิ้มเขา
รุ่นรอแป๊บเดียวเล่นก่อนแล้วกัน
เอางี้เดี๋ยวผมตัดสินให้
เอาไง
เดี๋ยวพี่เล่นทีหลังก่อน แล้วพี่เด๋อเนี่ยเล่นก่อนทีหลัง
กูอยากจะรู้ว่าไอ้เล่นที่หลังก่อนเนี่ยเล่นยังไงไหนเล่นให้ดูดิ
อย่าง นี้ค่อยลงตัวหน่อย
แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเวลามันเล่นแต่ละคณะผมว่ามันจะเสียเวลา
เอาไง
เล่นพร้อมกัน
อ่ะ
คนละเรื่อง
อ่ะ
คนละคณะ
อ่ะ
แต่ว่าระนาดมีอันเดียว
อ๋อ
ได้เลยมา
แล้วจะเล่นเรื่องอะไรเล่นเรื่องอะไร
ได้
ชาติพยอง
ชาพยองโอ้โห
นี่เล่นเรื่องอะไร
เรื่องไซอิ๋ว
ไซอิ๋ว เป็นตัวอะไรเนี่ย
ใครเป็นไซใครเป็นอิ๋วด้วย
ไอ้เหี้ยมึงอยากจะพูด โอเคไอ้ทีมนู้นใครเล่นเป็นอะไร
อ่ะ ใครเล่นเป็นอะไรเรา
อ้าว
เอาผมก็เป็นเจ้าเป็นเรื่องนี้
แล้วเรา
ก็เขาเป็นเจ้าโอ้ย
นี่เป็นดาวร้าย
โจร
เจ้ากับโจร
โจรนี่เป็นเจ้าผู้สูงศักดิ์
อะไรเงี้ย
แล้วเนี่ยเป็นอะไร
พระเอกนะครับพระเอกคนจนน่าสงสารชีวิตรันทด
โอ้น่าแล้วนี่พี่เป็ด
แม่การดู
ไม่ต้องแล้ว
เสียงอ่ะเป็นผู้หญิงเปล่า
นี่
นางเอก
นางเอกไง
เป็นนางเอกนะ
เดี๋ยวขอวิกมาใส่ผมนางเอกก่อนมา
โอ้โห อย่างกับแม่นางอึ้งยงอ่ะอึ้งยงอ่ะมังกรหยก
ถ้าลิเกจะเล่นมันก็จะมีการออกแขก แต่ก่อนจะออกแขกมันต้องมีขับเสภาก่อน
ได้
ต้องขับเสภากันก่อน
อ้าวขับก่อน
ได้ พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวา
ขับ
พวงมาลัยซ้าย
ไม่ใช่รถ ขับเสภา
โอเค แบ่งกันร้องนะ
โอเคเอา
มาแบ่งกันร้อง
ช่วยกันร้องแบ่งกันร้อง
ได้ดิ
เพราะว่ามันมีหลายคณะไงแบ่งกันร้องจะได้ทั่วถึงกัน
อ๋อ ใครขึ้น
เอ้ยเอ้ย เดิม
ลิเก
เฮฮา
มา
จาก
แขก
เริ่ม
ของ
แปลก
ไทย
คิด แปล
แก้
ไข่
เฮ้ย อะไร
มึงไม่ได้เข้ากับใครเลย
อ้าวน้องเนทคนสวยวันนี้จะซื้ออะไรดีครับ
ไม่บอกเป็นความลับ
โอ้ยตลกอีกแล้วนะครับนี่ดูลักษณะจะว่างงานใช่ไหม
โอ้ยล้อเล่นจ้ะพี่เก่งวันนี้เนี่ยนะหนูว่าจะทำแกงจืดเต้าหู้หมูสับแต่คิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรถึงจะหอมแล้วก็อร่อย
โอ้ยไม่ใช่ไม่แด นี่เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นี่เลยครับซีอิ๊วขาวตราเมกาเชฟแค่เหยาะๆลงไปในน้ำซุปนะบอกเลยว่ารสชาตินี่หอมอร่อยเลยครับ
เหรอคะงั้นก็จัดมาเลยโหลหนึ่ง
สบายมาก
โอเค
สวัสดีครับชื่ออะไรล่ะครับอยากรู้จักจังเลยครับ
ชื่อเนสค่ะ
ชื่อเนสโอ้ยผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะพอดีมีแฟนแล้ว
นี่ผมขอเบอร์ไม่ได้ขอเป็นแฟนครับ
แต่ดูๆไปแล้วเนี่ยนะพี่เนี่ยจัดว่า
อะไรล่ะครับ
ณเดชน์เห็นต้องชิดซ้ายมาริโอเห็นต้องชิดขวา
แสดงว่าพี่หล่อมาก
เปล่าค่ะเขาไม่อยากเข้าใกล้เพราะว่ารังเกียจหน้าขยะแขยง
เอาอีกเอาอีกครับผมชอบผมชอบ
ไม่ต้องพูด เสียใจ
ระวังสะดุดนะคะ
ฉีก
ฉีกมุกเหรอคะ
ขาเนี่ยฉีกแล้ว
เอาไปดีๆพี่ โอ้เล่นใหญ่ด้วย
มาน้องนี้จ๋า
จ้า
นี่จ้ะซีอิ๊วขาวตามเมกาเชฟจ้ะรสชาติหอมอร่อยแน่นอนเลย
จ้าเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เอาเยอะๆเลยนะ
เอาเยอะเลย เดี๋ยวมาจ่ายนะพี่
ได้ไป
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย
แบ่งกันร้องก็แบ่งให้มันพอๆนี่มันแบ่งกันจนละเอียด
ออกแขกออกแขก
เอาเลย
เอาแขกเลยดีกว่านะเข้าที่เลยของใครของมันเลย
มาเลย
เฮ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  ฮัลโหลโอเคอยากดูลิเกก็เล่เข้ามา
สองตัว
เอาละครับ
มา
ฉากแรกของแต่ละคณะเชิญเลยครับ เดี๋ยว
เฮ้ย อะไร
นึกจะนั่งก็นั่ง
ผมพร้อมกันหน่อยสิ เป็นพระเอกคนจน
เป็นเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ พระจอมกษัตริย์ สูงส่งเกิดในเชื้อ
มาจน
พระวงศ์
เทวัน
มีท
จะไปไหนจะรีบไปไหนผัดกันร้อง
ผัดกันร้องเหรอได้ได้
ได้ได้
มา
พระจอมกษัตริย์ไม่ขัดสน
เกิดมายากจนจริงๆ
ผมมีความสุข ทุกสิ่ง
ถูกใจจริงๆแม่จ๋า
ผมมีเมืองใหญ่โตมโหฬาร
ยังไม่มีบ้านจะอยู่
ร้องยังไง
ผมมีความสุข ไม่มีใครสู้
คิดแล้ว อดสู้เซอเซอ
มี
โอ้ย ตบหัวหลุด
เลยห้องเลยห้องเลยห้อง
เล่นด้วยกันอย่าเอาเด่นคนเดียว
อย่าให้เลยห้องไปสิ
ได้ได้
ผมมีความสุข ไม่มีใครสู้
คิดแล้วอดสู้เซอเซอซาซา
มีทหารรับใช้ มากมายที่เชียว
ฉันยังต้องอยู่คนเดียวธรรมดา ธรรมดา
โอ้ยนี่ถามจริงลิเกหรือเรือหางยาว นี่จะแข่งกันไปไหน
เล่นเสียงกัน
ฮะ
เล่นเสียง
ไม่ต้องชิงดีชิงเด่นเอาพอๆกัน เจรจา
ข้าพเจ้ามีชื่อว่าเจ้าชายพวงปกครองเมืองนี้มานานแสนนานพระมารดาได้มอบสมบัติไว้ให้มากมายมหาศาล
โถ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าเรามันจน
ข้าพเจ้ามีทหารคอยรับใช้มากมายก่ายกองสุดแสนที่จะมีความสุข
เป็นไปไม่ได้ที่จะมีความสุข เพราะว่าเรามันจน
เวลาจะนอนก็นอนในห้องบรรทมที่ใหญ่โตนึกอยากจะได้อะไรก็ได้
ไม่เคยได้อะไรที่อยากได้
เพราะว่าเรามันจน
แล้วไปแย่งเขาทำไมเราจนของเขาเรารวย
มันงงนะ
งงเอาแล้วจะไปไหนเนี่ย
อ้าวจะขึ้นเฝ้าพระบิดาจะดีกว่า
เราจะไปหาคนรักของเรา
อ้าวงั้นไปต่างคนต่างไป
จะขึ้นเฝ้าว่าเสด็จพ่อ
เพื่อจะไปของเอามาทำเมีย
เฮ้ยเอาพ่อเราทำเมีย
ไม่ได้เกี่ยวเลยกรของเขา
ไปหาแฟนหาคนรัก
เขาไปหาแฟนแล้วของเราก็ไปหาพ่อ
อย่าหาเรื่องดิ
ไม่เอาพ่อเราหรอก
มีความสุขไม่เสื่อมเสีย
อยากได้เมียจังเลย
และแล้วเจ้าชายผู้สูงศักดิ์กับพระเอกคนจนก็ได้เดินทางไปหาคู่รักแล้วก็ไปหาเสด็จพ่อฉากต่อไป พบกับนางเอกสาวแสนสวยแล้วโจรชั่วอำมหิต
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว เชิบ
อีบ้า
เชิบเชิบชา ชา
เฮ้ย ไม่ใช่ลำผีฟ้า
หาไอ้หลุย ธาตุพยอง
กล่าวถึงจอมโจรใจเหี้ยม
สงบ สงเงียมงดงาม
ถ้าหากโมโหใครอย่ามาห้าม
ไม่เคย ทำความเสื่อมเสีย
อยากจะใหญ่โตอินเตอร์
ไม่อยาก ทะเยอ ทะยาน
หัวใจเข้มแข็งเข้าข้างนะ
รู้สึก ว่ามันอ่อนเปรี้ย
วันนี้จะไปฆ่าเจ้าชาย
ไปไหน ไม่ไหว เพรียเพรีย
นอนเลยไม่ต้องหัดไป กูจะรีบออกต้นมึงก็ยืดลากยืดยาก
ทำไมเป็นกุลสตรีไทยไงนะคะคุณ
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อ้าวนี่พน
โอ้ยสวัสดีครับคุณยาย
ม นี่เอาพีทีเมดิตอน5 แกลลอนเลยจ้า
โอ้โหจัดให้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้เด็กผมเนี่ยนะฮะแบกไปส่งที่บ้านคุณยายเลยครับ
โอ้โห ตั้ง5 แกลลอนแบกไหวหรือลูก
ไหวสิครับเด็กของผมนี่แข็งแรงทุกคน
โอ้ยถ้าแข็งแรงเอางี้แบกยายกลับไปด้วยขี้เกียจเดินว่ะ
ได้เลยครับไอ้น้องเดี๋ยวแบกยายกลับ ยายนี่ตลกนะเนี่ยมีเรื่องตลกมาเล่าให้ผมฟังทุกวันเลย
ไม่อยากให้คนไทยเครียด
โอ้โหจริงๆเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหนี่เป็นอะไรของแกเนี่ยเดินยิ้มเยิ้มมาเลยโอ้โหนี่เมายาป่ะเนี่ย
เมายาบ้าอะไรล่ะพี่คนกำลังมีความสุข
มีความสุขอ่ะเบื่อจริงๆเลยไอ้พวก in love แหมพอมีความสุขกับเมียก็ต้องมาคุยโชว์ชาวบ้านเขาไม่เหมือนเมียฉันเลยวะแค่กลับบ้านช้านิดเดียวนะโอ้โห มันตามด่าตามจิกอย่างกับไก่อะสิ นี่วันนั้นนะแค่แบตเตอรี่โทรศัพท์ฉันหมด ยืมโทรศัพท์เพื่อนไปโทรเท่านั้นแหละมันก็เข้าใจผิดหาว่าโทรศัพท์ของกิ๊กดูสิน่าเบื่อมากๆเอา
ไม่เหมือนเมียผมพี่เมียผมเนี่ยรักผมมากเลยนะพี่
แกรู้ได้ไงว่าเมียแกรักแกมากวะ
โอ้พี่ก็เมื่อเช้าเลยนะผมออกจากบ้านแล้วผมลืมเอาโทรศัพท์มาด้วยผมก็เลยไปยืมโทรศัพท์ยามหน้าหมู่บ้านโทรหาเมียแค่กดโทรหาปุ๊บพอเมียรับสายเมียบอกว่าว่าไงจ๊ะที่รัก คิดดูดิความรักมันส่งถึงกันยังไม่ทันพูดอะไรเมียก็รู้ว่าเป็นผม
เหรอ นี่ถ้าแกมายืมโทรศัพท์ฉันโทรแล้วเมียแกรับนะคำแรกที่เมียแกพูดแกจะพูดว่าสวัสดีจะด่าริง
อะไรนะพี่นุ้ย
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรสวัสดีเจ้าพี่คิง
โอ้ยเองนั่นมันโง่จริงๆนะไอ้คิงเมียสวมเขามึงยังไม่รู้เรื่องอีกเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่นุ้ยกับป้าดูให้หน่อยด้วยมันคันๆเหมือนอะไรจะขึ้นนะป้า
ยาย
โอ้โหไม่มีอะไรหรอกสงสัยเขาจะงอกแล้วแหละ
เฮ้ยไปขุดออกซะไปขุดออกซะ
ขุดออกไม่ได้อุ้ยเข่างอกเนี่ยแปลว่าผมมีบุญญาธิการ ไปอวดเมียแล้วเมียจ๋าเข่างอกแล้ว
เจริญละเมียมันน่ะ
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนตาย
คนละเรื่องเราก็อย่าไปสนใจเขาที่เราเล่นเรื่องของเรา
ต่างคนต่างเล่นฉันก็เล่นของฉันน่ะ
ก็หูมันได้ยินน่ะ
เรื่องมึงสิ แล้วก็เก็บหูไว้ตรงอื่นสิ
เจรจาเจรจาเลย
ข้าคือโจรโจรโจร
ไอ้โจรใจบาปหยาบช้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฉัน
วันนี้ข้าจะออกปล้น
ถ้ามึงปล้นที่ไหนขอให้มึงไต่หงไต่ฉันที่นั่น
ถ้าข้าเจอเจ้าทรัพย์สวยๆอวบอวบแบบนี้ข้าจะข่มขืนแต่แล้วฆ่า
ขอให้
เอานะ
ไม่เกี่ยวกันนี่
สมาธิและแล้วในเวลาเดียวกันนั้นเองพระเอกคนจนกับเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ก็เดินทางมาหาคู่รักของเขา
เป็ดจ๊ะ รอพี่นานไหมจ๊ะ
เดี๋ยวไปจีบเขาทำไม
เล่นไหม
ไม่เจรจาแล้ว
มึงลืม
ไม่ใช่ลืมยั่ว
พระเอกมาถึงนางเอกแล้ว
ถึงนางเอกแล้ว
น้องเป็ดจ๊ะ รอพี่นานไหมจ๊ะ
ไม่ต้องมาถาม วันนี้ ข้ารอเจ้ามานานแล้ว
พี่อยากจะบอกน้องเป็ดว่า
วันนี้เอ็งต้องตาย
มาสิ อยากตายเหรอมาสิเนี่ย มึง อะไรเหรอ มึงอะไรเหรอ
อะไร
อะไรมึงจะฆ่าใคร
จะฆ่าไอ้นี่
เรื่องเขาไม่เกี่ยวเขาจะฆ่านี่
คณะนู้นเขาจะฆ่ากัน
นี่คุณต้องเกี่ยวกันตรงนี้
อ๋อตกใจนึกว่าเรื่องเดียวกัน
เรารักกันเรารักกัน
แม่ตกใจนึกว่ารุ่นเดียวกัน
เป็ดจ๋า
จ้า
แม่ดอกสโน บ้านนาพี่จะลาควันตาบวชสักพรรษา ควันอ่อน
วันนี้แกตายแน่นอนไม่ต้องมา ว้าวอนมึงจะมวยมอนแล้วเหมือนดังไก่ย่าง
แม่ใครจะยอมขึ้นหาควันตาจะคอยระวัง
ไว้ชีวิตข้าสักครั้งจะให้บัลลังก์กึ่งหนึ่ง
เรารักกันมานานหลายปี
วันนี้ชีวีและเองจะวอดวาย
น้องรักพี่ไม่มีเสื่อมคลาย
เอาไหมเอาไหมบัลลังก์กึ่งหนึ่ง
ของกอดสักที
ขอฟัน สักที
จะกอดกี่ที
และจะฟันสักกี่ที
โอ้โห ไปฟันกันที่อื่น
ทำไมอ่ะ
จะกอดก็ไม่กอดจะฟันก็ไม่ฟันแล้วเล่นก็ไม่ได้เข้ากันเลยไอ้นู่นก็จะฆ่าไอ้นี่ก็จะมาออนอ้อนอะไรกันไม่รู้
เอาก็สองคณะไง
ก็สองคณะรวมกันมันมีแล้วหน้าลังเดียวไง
ก็บอกให้เล่นคณะเดียวกันก็ไม่เล่น
เอาละครับเวลาของเราเวลาหมดไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
ฆ่าเชื้อ
แค่มือก็พอแล้ว
สเปรย์ด้วยอีกนิดนึงเชิญนั่งเลยจ้า
จ้าขอบใจมากนะ
อย่าโดนตัวสิโอ๊ยตายแล้ว
ตอนนี้ให้เมียนวดอยู่ที่บ้าน
โอ้เมียคนไหน เอาก็สงสัยอะอะไรอะ
นี่จ้ะนี่จ้ะ ของมาฝาก
อะไรอะ ฮะ
ไม่ใช่นะเว้ยใช้ได้แกเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจผิดอะไร
ฉันไม่ได้ขายยาเสพติดฉันขายม้า
เฮ้ย
นี่ไงก็มือกันแหละ